สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ
ครอบครัวชูขำประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่เอี้ยนชูขำ มารดาประธานชมรมชาวปักษ์ใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์ สมุทรปราการ ณ เมรุวัดบางเพ็งใต้ ที่ศาลา 5 วัดบางเพ็งใต้รามคำแหง เลขที่ 187/1 แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ครอบครัวชูขำประกอบพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศล สวดพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเช้า มาติกาบังสุกุล แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่เอี้ยนชูขำ มารดานายสมนึกชูขำหรือบ่าวดำ ประธานชมรมชาวปักษ์ใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ อุปนายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งคุณแม่เอี้ยนชูขำป่วยด้วยโรคชรา และได้เสียชีวิตลงอย่างสงบที่บ้านพักเมื่อวันจันทร์ที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2566 สิริอายุรวม 89 ปีค่ะ โดยมีนายธนกิจเลิศไกรธนาภา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เลขาธิการสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร กรรมการบริหารสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการที่ปรึกษาและสมาชิกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ชมรมชาวปักษ์ใต้พระประแดง พระสมุทรเจดีย์ สมาคมชาวใต้สมุทรปราการ ชมรมธุรกิจชาวใต้แห่งประเทศไทย ตลอดจนตัวแทนเจ้าของบริษัทห้างร้าน เหล่าบรรดาเครือญาติ เพื่อนสนิทมิตรสหาย และผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับทางครอบครัวชูขำ เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งมีนายสุเรืองฤทธิ์สุขชุม ที่ปรึกษาชมรมชาวปักษ์ใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์ เป็นตัวแทนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรม ทั้งนี้นายชุมพลชูวิราช บริษัทชูโฟทิกจำกัด เป็นตัวแทนถวายผ้าไตรและจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์ให้ศีล กรวดน้ำรับพร จากนั้นเข้าสู่พิธีฌาปนกิจศพคุณแม่เอี้ยนชูขำ โดยมีพันตำรวจเอกศรีหเดชสะกอบแก้ว รองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 อุปนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นตัวแทน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูถาวรธรรมานุสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดบางเพ็งใต้ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล พร้อมด้วยครอบครัวชูขำและแขกผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลรวม 24 ไตรค่ะ คุณแม่เอี้ยนชูขำเกิดเมื่อพุทธศักราช 2477 ณ บ้านตรง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพี่น้องร่วมมารดาทั้งสิ้น 9 คน โดยคุณแม่เอี้ยนเป็นบุตรคนโต เป็นพี่สาวที่ดูแลน้องๆทุกคนแทนผู้เป็นพ่อแม่ได้อย่างดี และได้สมรสกับคุณพ่อพินชูขำ ก่อนย้ายมาอาศัยอยู่ณบ้านหนองนก ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีบุตรธิดารวม 10 คน ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ท่านมีอุปนิสัยที่ใจบุญสุนทาน มีความเมตตาต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม และมักจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้ยากไร้เสมอ ความที่คุณแม่เป็นคนใจดีและมีความเมตตากับทุกคน ทำให้คุณแม่เอี้ยนเป็นที่เคารพนับถือและยังเป็นที่รักของเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะ คุณแม่เอี้ยนชูขำในบทบาทหน้าที่แม่ ท่านได้ทำหน้าที่แม่ที่ดูแลลูกๆอย่างดี ไม่มีขาดตกบกพร่อง ท่านยังเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกๆในทุกสถานการณ์ ความผูกพันของคุณแม่เอี้ยนในฐานะคุณยาย คุณย่าที่เลี้ยงหลานๆ คอยดูแลสั่งสอนจนหลานๆเติบโตมาเป็นอย่างดี คุณแม่เอี้ยนชูขำป่วยด้วยโรคชรา และได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในอ้อมกอดของคุณพ่อพินชูขำผู้เป็นสามี และคู่ชีวิตของคุณแม่เอี้ยน จึงนำความเศร้าเสียใจแก่ลูกหลานและญาติๆเป็นอย่างยิ่ง โดยสิริอายุรวม 89 ปีค่ะ
ครับเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงาน คุณแม่เอี้ยนชูขำซึ่งเป็นคุณแม่ของท่านสมนึกชูขำ ประธานชมรมชาวใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์ขณะเดียวกันท่านยังเป็นอุปนายกสมาคม ชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นสมาชิก สมาคมชาวใต้ ใน พระบรมราชูปถัมภ์ ผมธนกฤษเลิศไกรธนาภา ในฐานะเลขาธิการสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรรมการบริหารของสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณสมนึกชูขำที่สูญเสียคุณแม่ผู้เป็นเสาหลักของครอบครัว และขณะเดียวกันในฐานะที่ผมเป็นกรรมการของสมาคมชาวใต้ เป็นคนหนึ่งที่สนิทกับคุณสมนึกชูขำต้องกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกสุเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และเป็นนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งท่าน ได้ให้เกียรติ ในวันฌาปนกิจวันนี้ท่านได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกเสียเดช สะเกาะแก้ว รองผู้การมาเป็นตัวแทนท่านในนามของนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ทำหน้าที่เป็นประธาน ในงานฌาปนกิจในวันนี้ เราชาวใต้อยู่กันด้วยความรักด้วยความสามัคคีงานศพคุณแม่พี่ดำคืออีกจุดหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวปักษ์ใต้เราซึ่งสังเกตได้ว่าทางสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้เกียรติได้ให้กำลังใจกับพี่ดำมาตลอดสมาคมชาวนครศรีธรรมราชก็ร่วมแรงร่วมใจในงานนี้มาตลอดเวลาสังเกตได้จากพวงหรีดจากท่านอุปนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ท่านสุรพลเลอวิสิทธิ์ อุปนายกคนที่หนึ่งที่ทำการแทนท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานขณะเดียวกันท่านว่าที่ร้อยตรีสิทธิพรปานทิพย์ท่านดร.ชเวงศักดิ์ลักษณวิราช ดร.ประวิตรใจห้าว หลายๆคนครับที่เป็นกรรมการของสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์และโดยเฉพาะวันนี้หลายๆคนในสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้ส่งตัวแทนเข้ามาร่วมในงานฌาปนกิจในวันนี้ด้วยโดยเฉพาะชมรมชาวใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์ซึ่งมีคุณสมนึกชูขำเป็นประธานเป็นอีกเสาหลักหนึ่งของสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครเป็นเสาหลักใหญ่ที่พี่น้องชาวใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์ทุกคนรักใคร่สามัคคีและก็ช่วยเหลือกับสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครและสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดมาผมถือโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกคนแทนเจ้าภาพกราบขอบพระคุณทุกชมรมทุกสมาคมที่ส่งพวงหรีดมาร่วมงานกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานตั้งแต่คืนวันที่ 24 ซึ่งเป็นวันที่คุณแม่เสียวันแรกจนกระทั่งมาถึงวันนี้วันที่ 28 ซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายที่จะฌาปนกิจศพคุณแม่ในเวลาตอน 16 นาฬิกาวันนี้ กราบขอบพระคุณมากครับ